เสียสละบ้างก็ได้อาจารย์โอ้โหมึงกล้าใช้คำนี้กูเนาะเสียสละบ้างก็ได้ กูจ่ายเดือนเป็นแสนนี่ไม่สละเหรอ กูจ่ายเลี้ยงข้าวพวกมึงเนี่ยที่มาปฏิบัติธรรมเดือนหนึ่งเกือบแสนเนี่ยไม่เสียสละเลยว่างั้นเถอะ ค่าโรงแรมเอ่ยค่าแดกพวกมึงเอ่ยเนี่ย สารพัดที่มึงมากันเนี่ย โอ้มึงกล้าใช้คำว่าเมตตาบ้างก็ได้สงสารบ้างก็ได้นะมึงกล้าใช้คำนี้กับกูนะ เป็น FC มานานขอเสื้อตัวหนึ่งครับเอาไซส์ L กูไม่ให้ กูไม่ไปเรื่องของมึง อ่ะได้เวลาที่กูจะบล็อกอีดวงบิวตี้เลยแล้วกูเห็นมานานแล้วกูเตือนแล้วก็ไม่ฟังอ่ะบล็อกจบ หลายรอบแล้ว จริงค่ะอาจารย์เห็นคนตั้งใจไปเอาไปกระเป๋าเลย เดี๋ยวรอบหน้ากูจะลงไปด่ามันเอง เดี๋ยวกูเอาไม้ตัวหนึ่งถือเดินเลยกูเห็นใครหยิบเกินนะกูจะ เอากระโถนตีมือให้หักเลยเดี๋ยวก่อน ทำไมแววตาอาจารย์ดูว่างเปล่าเอาแล้วกูในแววตากูต้องมีอะไรอ่ะ ถ้าไม่ให้ว่างเปล่าต้องมีอะไรต้องมีขี้ตาเหรอหรือยังไง จะไม่เป็นการทำร้ายร่างกายเหรอครับ อะไร จะไม่เป็นการทำร้ายร่างกายเหรอคือ เฮ้ย ก็อาจารย์บอกตีกระบาลเขาไง อะไร ใครฝัดข้อความกูบล็อกหมดนะกูบอกให้นะเสียเวลา หมูเด้งเหรอให้เขาไปแล้ว พ่อผมได้ลูก อะไรอ่ะพ่อผมได้ลูกกระพืช จากมืออาจารย์ในวันสวดข้ามปีแล้วก็ได้สลากเลขหนึ่งอ๋อ ไอเหรียญโปรยทานน่ะเหรอ การสวดขอขมากรรมช่วยแก้กรรมในปัจจุบันได้จริงไหมครับไม่จริงจ้า กรรมปัจจุบันคืออะไรอ่ะ เราเฉย ยุงก็กัดเราไม่เลิก แล้วเราตบ แต่ต้องหาตัวให้ได้จะบาปไหมคะแต่มันถ้าไม่ตบก็ไม่หยุด บ้านมึงมียากันยุงเหรอ มีไหมพัดลมมีไหม พัดลมฮาตาลิ มุ้งบ้านมึงมีมุ้งไหม มุ้งก็ได้ ห่านยุงกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงเคยเห็นเคยได้ยินไหม บ้านมึงไม่มีอุปกรณ์พวกนี้เหรอ ไล่ยุงอ่ะอุปกรณ์ไล่ยุงไม่รู้จักเลยเกิดมาไม่เคยรู้จักเลยว่าอะไรคืออะไร ว่ากูเหนื่อยคนประเภทนี้จังเลยปัญญาไม่มีหาวิธีในการแก้ไขยุงตัวเดียวกัดมึง มึงแก้ไม่ได้ มึงบอกว่ากัดมึงซ้ำๆมึงต้องตีให้ตาย นี่มึงเกิดมายังไงเนี่ยมึงเรียนหนังสือมาบ้างหรือเปล่า ใช้ชีวิตมาในสังคมยังไงกูถามหน่อยยุงตัวเดียว มึงจัดการไม่ได้ว่าจะป้องกันจากมันยังไง โอ้ยกูเหนื่อย ห่านดินกินหญ้าจะเลยห่านฟ้ากินยุงกันอ่ะ กูก็พูดผิด อาจารย์ช่วยอธิบายถึงความเชื่อที่ว่าคนทำแท้งมาชีวิตจะทำอย่างไรไม่ขึ้นหน่อย มันเป็นจริงไหมไม่จริงไม่ต้องแก้อะไรเท่านั้นมึงแก้ที่ปัจจุบันคืออย่ากลับไปทำอีกแค่นั้นแหละ ลูกค้าลืมนาฬิกาไว้แล้วเราพยายามติดต่อมาทุกช่องทางเพื่อจะคืน เราเอานาฬิกาตัวนี้มาใช้ได้ไหมเพราะติดต่อไม่ได้ ไม่ใช่นาฬิกาของเราทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้อย่าไปเอามาเป็นของเรา ทรัพย์อันเจ้าของไม่ให้อย่าไปเอามาเก็บไว้ติดต่อได้ก็ติดต่อติดต่อไม่ได้ก็ ไม่รู้อ่ะเก็บไว้อย่างนั้นนะจนกว่าเดี๋ยวเพื่อเขาว่าติดต่อวันหนึ่งอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาไปใส่เราไม่ใช่ของเราอย่าไปอยากได้ของเขา ผมก็เห็นนะแฝงตัวปะปนมา หลอยช่วงพักเบรกเอาไป ที่ทีหลายถุงยัดใส่ใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ ไม่พอแขวน บนแฮนด์ แล้วขี่ออกไปจากลานจอดบริษัทหมอเสงแบบชิวๆแอดมินไม่มีใครดูเลยเหรอวะกูว่ารอบนี้กูต้องประชุมกับแอดมินใหม่นะ อ๋อมันไม่มีใครเฝ้าใช่ไหม กูเข้าใจแล้วงั้นกูต้องหาคนเฝ้าแล้วที่ไม่ใช่แอดมิน กูต้องให้คนเฝ้ากับคงกับข้าวแล้วกูว่า ถ้าไม่ใช่เวลาไม่ให้ใครกินหรือไม่งั้นแอดมินช่วงเวลาเบรกอาจจะต้องวิ่งลงไปดูหน่อย ต้องกูว่าต้องแล้วล่ะต้องจัดแจงจัดการเรื่องนี้แล้วไม่ใช่ว่าใครจะมาฉวยโอกาสมาเอาอาหารไปแล้วทำให้คนมาปฏิบัติจริงๆกินอาหารไม่พอ กูว่าเดี๋ยวต้องประชุมกันใหม่ฝากแอดมินประชุมรอบหน้าเตือนอาจารย์เรื่องนี้ เตือนอาจารย์รอบนี้ด้วยว่าจะต้องมีแบบคนดูอาหาร อะไรยังไงแล้วจะต้องให้แค่คนละหนึ่งชุดเท่านั้น กินไม่อิ่มวนกลับมาขอใหม่ได้ไม่ว่า แต่หยิบออกไปรอบแรกต้องได้แค่คนละชุด ไม่ให้มากกว่านี้ กินไม่อิ่มมาเอาใหม่ อาจารย์ครับยืมเงิน100 บาทครับเดือดร้อนมากเรื่องของมึงจ้ะ กูไม่ให้ ทำไมการปฏิบัติธรรมบางที่จึงต้องดูศพครับเกี่ยวอะไรกับการได้ฌานหรือไม่อย่างไรจำเป็นไหมถ้าเรากลัวไม่ทำแบบนั้นได้ไหมได้สิทำไมจะไม่ได้ ก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้นี่การพิจารณาไม่จำเป็นต้องดูศพอย่างเดียวก็ได้แต่พระพุทธเจ้าสอนไหมพระพุทธเจ้าก็สอน มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งในการที่ทำให้เราเนี่ยพิจารณาตามธรรมได้ อาจารย์ต้องแจกเป็นกล่องๆตักใส่ให้กินจะเกินใช่รอบนี้จะเปลี่ยนเป็นชุดหมดแล้วจะได้คนละหนึ่งชุดเท่านั้น แล้วถ้าไม่อิ่มค่อยไปวนกลับมาขออาหารใหม่ได้ ไม่งั้นมันเกินไป แล้วเหลือจากนั้นแจกกลับบ้าน จะแสดงบัตรหรืออะไรคนมันจะเอามันก็เอาค่ะเหมือนงานเทกระจาดกระโดดขึ้นไปโกยใส่กระสอบ เอารถมาขนกันนั่นมันงานบริจาคงานกูไม่ใช่งานบริจาคงานกูงานลงทะเบียน ถ้ากูไม่ให้ใครก็เอาไปไม่ได้มันงานกู กูต้องบริหารจัดการคนถ้าไม่มีมารยาทกูไล่กลับบ้าน ไม่ต้องมา กูไม่ได้ต้องการคนเยอะแต่เพราะคนมันเยอะกูเลยต้องบริการคนเยอะ แต่ถ้าเยอะแล้วมีปัญหากูไล่ตะเพิด เสียเวลาชาวบ้านเขาเบียดเบียนชาวบ้านเขา ใครจะมาทำสันดานชั่วๆแบบนี้ไม่ต้องสารแนมานะช่วยกรุณาอยู่บ้านไม่ต้องมา ออกรถวันไหนดีวันที่มึงมีเงินไง ผมทำงานเก็บเงินกู้ครับเก็บบิน เก็บ2บินไม่ได้ผู้จัดการด่าควรทำยังไงดีครับ อ้าวก็มึงทำไม่ได้จริงๆไหมล่ะก็ทำก็จริงตามนั้นก็ต้องตามนั้นน่ะมึงก็สมควรการโดนด่าแล้วไงก็ในเมื่อมึงเลือกอาชีพนี้อ่ะ ทำใจยอมรับไปไม่ได้ก็คือไม่ได้ บุญส่วนบุญบาปส่วนบาป ต้องไปใช้กรรมก่อนแล้วค่อยได้บุญไม่เกี่ยวอันไหนหนักกว่าตัวนั้นส่งก่อน ไม่ใช่ว่าไปใช้บาปก่อนค่อยได้บุญไม่ใช่อันไหนหนักกว่าอันนั้นส่งก่อนเลย เฮ้ย รอบก่อนที่ไปลงไปข้าวหมกไก่หมดเกลี้ยง แต่เห็นคนเอาใส่ถุงกลับบ้านคนละ 3-4 ห่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรื่องอาหารนี่ต้องจัดการกันใหม่นะ ได้ยินเรื่องนี้มาหลายทีแล้วแต่เวลาประชุมไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้เลยฝากบอกหน่อยนะฝากจดพวกแอดมินใครที่อยู่อ่ะฝากจดเรื่องพวกนี้ไว้ให้อาจารย์หน่อย feedback พวกเนี้ย เนี่ยมีคนไม่ได้กินข้าวหมกเนี่ย หมดได้ยังไงเนี่ย